สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำตัวหนังสือหลายชั้นนะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop CS ห้า ครับ เริ่มแรกเราก็เปิดโปรแกรมเลยครับ เปิดโปรแกรม Photoshop มาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ New ก็เลือกขนาดตามที่ต้องการครับ แล้วก็กดโอเค เริ่มกันเลยครับ เราก็มาที่เนี่ยตัวฟอนต์ตัวหนังสือ ก็พิมพ์ตัวหนังสือที่ต้องการไปเลยครับ พิมพ์เสร็จแล้วเรามาที่ layer ตัวหนังสือครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็มาที่ Stroke นะครับ เลือกสี เลือกสีสักหน่อย อันนี้จะเป็นขนาดความหนาของขอบนะครับ แล้วนี่ก็เป็นความเข้มของขอบ เลือกเมื่อเลือกสีเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ นะครับ เราจะได้แล้วเป็นสองชั้น แต่ยังไม่พอครับ จะทำชั้นต่อไป ก็คลิกขวาที่ layer ตัวอักษรครับ แล้วก็ convert มากดที่ convert to smart object หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกที่ layer ตัวหนังสือครับ แล้วก็มาที่ stroke ก็เปลี่ยนสีให้มันสักหน่อยครับ ปรับขนาดตามที่ต้องการ แล้วก็กดโอเคครับ ถ้าเราจะทำชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าต่อไปเรื่อยๆ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คลิกขวา convert to smart object แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าคนหัดใช้หรือว่าเริ่มใช้โปรแกรมใหม่ๆ เอ่อ โปรแกรม Photoshop ใหม่ๆ ก็สามารถเอาไปทำได้ครับ เพราะมันง่าย สำหรับวันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ